สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับแหมวันนี้นะฮะพี่สมบอยนะครับพาน้องๆกันมาอยู่ในเกมใหม่นะครับ อย่างเกม TABS นะฮะหรือว่าย่อมาจาก Totally Accurate Battle Simulator นั่นเองนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นแนว เอาตัวละครมาวางแล้วก็ต่อสู้กันนะฮะก็เกมนี้นะครับมีน้องๆนะฮะเคยคอมเมนต์มานะครับอยากให้พี่สมบอยนะครับลองโหลดมาเล่นดูนะครับโอเคก็จัดให้ตามคำขอนะฮะโอเคในหมวดนะครับก็เหมือนจะมีพวก mod พวกอะไรให้เราดาวน์โหลดด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยนะฮะเราลองเล่นกันแบบ basic กันก่อนนะครับอยากรู้ว่าพื้นฐานเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ อ๋อนี่ฮะเราสามารถกำหนดตัวละครมาได้นะฮะในแผนที่นะฮะ จะเอาเป็นหน่วยไหนนะฮะโอ้โหก็รู้สึกว่าจะมี หมวดให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ละเผ่านะฮะแต่ละสายอาชีพนะฮะ เป็นพวกไวกิ้งอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะนี่ฮะอยู่ฝั่งน้ำเงินแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นพวกซามูไรนะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะธนูน้ำแข็งก็มานะฮะเป็นไงหน้าตาอ๋อนี่ฮะนักธนูน้ำแข็งนะฮะ ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้นะฮะ ขี่ม้าด้วยนะฮะมีขี่ม้าแบบนี้นะฮะ อ๋อนี่ฮะแล้วแต่ละตัวนะครับก็จะมีค่าในการ เขาเรียกว่าอะไรมีค่าใช้จ่ายในการเสกออกมานะครับอย่างตัวนี้คืออะไรครับ คู่อาวุธเหมือนจะเป็นฉมวกนะฮะตัวนี้300 บาทนะครับตอนนี้นะครับฝั่งน้ำเงินเนี่ยนะฮะใช้เงินไปทั้งหมด 1,710 บาทแล้วนะฮะฝั่งแดงใช้ไปแค่590นะครับดูทรงแล้วนะฮะอาจจะฝั่งแดงเนี่ยอาจจะแพ้แน่นอนนะฮะอ้าวส่งตัวเทพมาหน่อยนะฮะอีกตัวหนึ่ง นะฮะนี่ครับตัวเขาเรียกว่าอะไร Dead Bringer นะครับไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน อ้าวนะครับพร้อมแล้วนะฮะลองสู้กันดูหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาแล้วครับโอ้โหแล้วซูมยังไงครับอ๋อต้องกดนี่เข้าไป เอาครับตอนนี้ฝั่งสีแดงนะฮะดูเหมือนจะ ไปสู้กันอยู่นี่ครับแล้วโดนตัวฉมวกแบบนี้นะฮะ โดนตัวฉมวกแบบนี้นะฮะ โอ้ยังไงครับ โอ้แล้วอะไรครับนี่ สีแดงชนะไปแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ <laughs> นะฮะเดี๋ยวดูเหมือนจะเป็นตัวเทพนะครับที่พี่สมบอยเรียกมานะฮะเมื่อกี้นะฮะ 2,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหนี่ครับ มีภาพให้ดูกันแบบนี้ด้วยนะฮะ อ่ะนะฮะก็เรียกว่านะครับได้รู้วิธีการเล่นแบบคร่าวๆกันไปแล้วนะฮะ นอกจากตัวละครในเกมแล้วนะครับก็รู้สึกว่าจะมี mod ให้โหลดกันด้วยนะฮะไหนครับเดี๋ยวลองเข้าไปพิมพ์พวกเทเวอร์เฮนเดอร์สันนี่ไม่รู้มีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอลองพิมพ์ดูก่อนนะเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน ปึ๊บ ไม่มีทำไมไม่มีใครสร้าง mod พวกเทเวอร์เฮนเดอร์สันเลยนะฮะ Siren Head มาเปล่าเอ้ยเหมือนจะมีหรือเปล่าฮะ Siren Head อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เหรอ บอกว่า Kill Siren Head and Zombie นะฮะ เอาละครับอันนี้ดูเหมือนที่เขาบอกว่าเป็น Siren Head นะฮะแต่พี่สมบอยลองดูแล้วนะฮะก็เหมือนจะ ไม่เห็นมี Siren Head สักตัวเลยนะฮะ มีแต่ตัวที่ แล้วมันหมุนหน้าจอยังไง นะฮะมีแต่ตัวที่ดูเหมือนจะเป็นพวกอะไรเนี่ยกระบองเพชรแบบนี้นะฮะ มีกระบองเพชรตัวนี้อะไร นะฮะตัวนี้หน้าตาน่ารักดีนะฮะเหมือนจะเป็นพวกตัวเยติอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหกระพริบตาได้ด้วยนะครับส่วนทางด้านฝั่งสีฟ้าล่ะสีฟ้าเป็นไงครับสีฟ้าดูเหมือนจะเป็นพวก คาวบอยนะฮะพวกคาวบอยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่ารอบนี้นะฮะใครจะอยู่ใครจะไปนะครับอ้าวพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปครับเอาแล้วครับตอนนี้นะครับทางด้านฝั่งน้ำเงินนะฮะจะต้องนะฮะมาจัดการกับพวกบรรดาแคคตัสพวกนี้นะครับรวมถึงเจ้าเยติที่อยู่ด้านหลังนู่นด้วยนะฮะนี่ครับคาวบอยแล้วก็เดินยิงใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะโอ้โหเอาครับดูเหมือนฝั่งคาวบอยโอ้ยอะไรครับนี่เยตินะฮะมีการพ่นน้ำแข็งออกมาโอ้โหแล้วคาวบอยแข็งเป็นแถบเลยนะฮะ โอ้โหนี่ครับ เจอทีเด็ดของ ตัวเยติเข้าไปนะฮะ โอ้นะฮะถึงแม้จะตายนะครับแต่ว่าสามารถนะครับ นะฮะเบรกการต่อสู้ของฝั่งน้ำเงินไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับและทำให้ฝั่งแคคตัสนะครับกลับมาเป็นผู้ชนะอย่างเช่นเคย เอาละฮะและอย่างที่บอกครับ mod ก็มีมากมายนะครับโอ้โหอย่างรอบนี้นะครับ อะไรดีเอา Roblox กับ Minecraft ก่อนนะฮะโอ้โหนี่ครับ mod Roblox กับ Minecraft นะครับเดี๋ยวต้องดูนะฮะว่า ฝั่งไหนนะจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เอาครับ โอ้โหนี่ฮะฝั่งน้ำเงินเรานะครับ ตัวเยติเต็มเลยนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะแต่ฝั่งแดงครับไหนบอกว่า Roblox อะไรครับ Roblox Minecraft อะไรครับทำไมดูไม่เห็นมีเลยนะฮะ แล้วมันจะสู้กันยังไงครับแล้วมัน Roblox Minecraft ยังไงครับไม่เข้าใจเลยนะฮะอ้าวไปครับ อ้าวสู้ไปได้ครับฝั่งแดงไม่มี เอาละครับเมื่อกี้พี่สบอยนะครับไปลองดูพวกเวิร์กช็อปนะฮะพวก mod ต่างๆนะครับที่มีให้ลองโหลดนะฮะคือลองโหลดมาเล่นแล้วนะครับเหมือน ตัวละครมันไม่โผล่มานะฮะอันนี้พี่สบอยก็ ยังศึกษาอยู่นะครับว่าไม่รู้นะครับว่ามันจะต้อง โหลดยังไงนะฮะให้ตัวละครมันปรากฏตัวออกมานะครับ นี่นะฮะพวก mod พวกนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่านะครับมี mod เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ mod ซอมบี้นะฮะ mod Roblox Minecraft นะฮะ mod Titan นะฮะแต่ว่าพี่สบอยนะครับลองกดเข้าไปแล้วนะครับเหมือนตัวละครมันไม่ออกมานะฮะอันนี้พี่สบอยก็ยังต้องศึกษาอยู่นะครับก็เป็นว่านะครับถ้าน้องๆคนไหนรู้วิธีการทำให้ตัวละครมันออกมานะช่วยบอกพี่สบอยหน่อยละกันนะฮะแต่อย่าง mod นี้นะฮะเหมือนจะมีตัวละครมาครับดูเหมือนจะเป็นอะไรเนี่ยไซตามะหรือเปล่าฮะเจอกับกาโร่แล้วฮะอ่ะลองสู้ดูหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปสู้กันตรงไหนแล้ว โอ้โหนี่ครับ โอ้อะไรครับนี่ โอ้โหเอาครับโอ้โหแล้วต่อยกันเร็วเหลือเกิน ไปตรงไหนแล้ว นะฮะ ยังไม่จบด้วย แกไปสู้กันตรงไหนแล้วครับเนี่ยคู่นี้นะฮะ ไซตามะนะฮะ เอาละครับ อ้าว หายไปเลยนะฮะ โอ้ นะฮะ อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เรียกได้ว่าหายไปแล้วนะฮะสำหรับการต่อสู้ของคู่นี้นะฮะ เอาว่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาลองดูตัวละครต่างๆที่เกมเขามีให้มาแต่แรกอยู่แล้วกันดีกว่านะฮะว่ามันมีตัวละครอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคนะฮะโอ้โหแต่ดูแล้วจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอย่างเริ่มต้นนี่นะฮะระดับล่างสุดนะครับเหมือนจะเป็นระดับพวกคนป่านะฮะพวกคนป่ามีใครบ้างนะฮะก็มีพวก มนุษย์กระบองนะฮะคนถือกระบองแบบนี้นะฮะ คนถือโล่นะฮะ คนใช้หอกนะฮะพวกชนเผ่าโบราณนะครับอาวุธเขาก็จะเป็นแบบบ้านๆแบบนี้นะฮะ คนทุ่มหิน นะฮะ คนที่อะไรเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นพวกนักเวทนะฮะโอ้โหนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นพวก จอมเวทนะฮะหมอผีเขาเรียกว่าเป็นหมอผีของชนเผ่านะฮะ คนที่ใช้ค้อนนะฮะที่ประดิษฐ์มาจาก สิ่งวัตถุธรรมชาตินะครับแบบนี้นะฮะรวมถึงช้างแมมมอสด้วยนะฮะก็มาเป็นกองทัพโบราณได้นะครับโอ้โหนี่ครับกระทืบพื้นใหญ่เลยนะฮะฝุ่นขึ้นตลบเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับฝั่งสีน้ำเงินนะฮะเดี๋ยวเราพัฒนาเผ่าเขาขึ้นมาหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นกลุ่มที่ทำเกษตรกรรมนะฮะกลุ่มชาวบ้านนะครับอย่างคนนี้นะครับ halfling นะฮะ halfling นี่เป็นตำแหน่งอะไรนะฮะไม่แน่ใจส่วนนี้ farmer นะครับก็ชาวนาแน่นอนนะครับมีอาวุธเป็นคราดแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับต่อไปน่าจะเป็นคนที่ใช้ฟางนะฮะเอาฟางมาเป็นชุดเกราะป้องกันนะฮะน่าจะเด่นในเรื่องของการป้องกันนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับคนนี้นะครับเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรใช้สมุนไพรนะใช้สารเคมีนะฮะเล่นแร่แปรธาตุนะครับก็น่าจะอารมณ์เดียวกับพวกหมอผีของฝั่ง ชนเผ่าแบบนี้นะฮะ ต่อมานะครับคนใช้เคียวนะฮะคนนี้นะฮะก็จะน่าจะเป็นอาวุธยาวนะฮะก็เป็นเคียวที่เอาไว้เกี่ยวข้าวเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองนะครับ ต่อมาอีกนะครับเป็นกลุ่มคนที่ใช้ รถเข็นแบบนี้นะฮะโอ้โหแล้วดูพี่แกนี่ก็โยกใหญ่เลยนะฮะแกถืออะไรมาด้วยครับเนี่ย นะฮะน่าจะเป็นพวกผลไม้อะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับของเผ่า เกษตรกรรมนะก็จะเป็นหุ่นไล่กาแบบนี้โอ้โหแต่หุ่นไล่กาตัวนี้ดูเหมือนจะเท่ฮะนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับการเงินของทั้งสองฝั่งนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะ ฝั่งแดงนี่ 3,330 นะครับส่วนฝั่งน้ำเงิน 3,310 นะฮะโอเคครับดูแล้วการต่อสู้คู่นี้น่าจะสูสีนะครับถ้างั้นนะครับไม่รอช้าแล้วนะครับไปเริ่มกันเลย ไปครับโอ้โหนี่ครับแล้วคนใช้รถเข็นนี่โอ้เจอช้างแมมมอสนี่ครับแมมมอสข่วนกระเด็นไปแล้วนะฮะโอ้ยขวิดกระเด็นไปเลยนะครับตอนนี้เหลือกี่คนนะฮะ เอาครับโอ้แมมมอสนี่อึดซะเหลือเกินนะครับแล้วหุ่นไล่กาครับปล่อยอีกาไปจิกนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนจะเหลือแค่หุ่นไล่กากับ คนใช้นะคนใช้ขวดยาสมุนไพรแบบนี้โอ้แล้วโดนเอ้า อะไรครับ สีฟ้าชนะนะครับโอ้โหนี่ครับสีน้ำเงินชนะนะครับ เหลือคนที่เป็นหุ่นไล่กานะครับเป็นคนสุดท้ายแบบนี้นะฮะ เอาละครับเมื่อกี้นะครับก็เป็นการต่อสู้นะฮะเรียกว่าเป็นการต่อสู้กันแบบพื้นบ้านนะฮะก็จะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแล้วก็ชาวเผ่าคนเผ่าคนป่านั่นเองนะฮะรอบนี้นะครับเราอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะฮะเริ่มเป็น กลุ่มคนที่มีวิวัฒนาการกันแล้วนะครับนี่ฮะอันนี้จะเป็นพวกยุค medieval นะฮะหรือว่าเป็นพวกยุคอัศวินนั่นเองนะฮะคนนี้นะครับเป็นนักดาบนะครับนี่ฮะนักดาบมีชุดเกราะที่หัวแบบนี้นะฮะ นักธนูนะฮะต้องยืนไกลๆหน่อยนะฮะทำ damage ระยะไกลนะฮะ healer นะครับคนที่คอยเพิ่มเลือดนะฮะหรือว่าเป็นนักบวชนะฮะ อัศวินนะฮะต้องยืนแถวหน้ากันเลยนะครับอัศวินนะฮะต่อไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร เครื่องยิงนะฮะเครื่องยิงที่เป็นยิงลูกตุ้มหินแบบนี้นะฮะจบท้ายด้วยพระราชานะครับพระราชาต้องอยู่หลังสุดนะฮะ ทีนี้นะครับฝั่งน้ำเงินครับก็เป็นกลุ่มนักรบโบราณเช่นกันนะฮะ เอาครับเริ่มคนแรกนะเป็นหน่วยโล่นะฮะหน่วยโล่แบบนี้นะฮะ ต่อไปหน่วยใช้หอกนะฮะโอ้อาวุธยาวนะฮะ ไปเร็วเลยนะฮะคนนี้มีทั้งหอกทั้งโล่นะครับ คนนี้นี่ครับธนูแบบงูนะฮะธนูงูนะฮะไม่แน่ใจนะครับว่ายิงออกไปแล้วเป็นงูหรือเปล่านะครับ ต่อไปเขาเรียกว่าบาลิสต้านะครับโอ้เป็นเครื่องยิงคล้ายๆปืนผาหน้าไม้นะครับแต่ว่าเป็นขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะโอ้และที่สำคัญนะครับฝั่งนี้นะฮะมีมิโนทอร์ด้วยนะฮะนี่ฮะครึ่งวัวครึ่งคนนะฮะด้านบนเป็นวัวกระทิงแบบนี้นะฮะด้านล่างเป็นคนนะฮะและปิดฉากด้วยนะครับโอ้โหเทพเจ้าซุดหรือเปล่าครับ โอ้โหนี่ครับ เทพเจ้าซุดก็มานะฮะโอ้โหนี่ฮะจากกรีกโบราณกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้แต่เราสังเกตนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับฝั่งน้ำเงินนี่ใช้เงินไปถึง 5,200 กันเลยทีเดียวนะครับถ้างั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพิ่มนะฮะนักรบฝั่งแดงนะฮะให้ใกล้เคียงกันหน่อยนะฮะจะได้ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากจนเกินไปนะครับ 5,170 กับ 5,200 ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับรอบนี้นะครับใครจะอยู่กันจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตายครับโอ้แล้วยังไงครับนี่ครับโอ้ดูไม่ทันครับเมื่อกี้เห็นอะไรกันบ้างครับเอาฤดูเทพซุดครับโอ้ซุดเราใช้สายฟ้าใส่เข้าไปอย่างเดียวนะฮะโอ้วัวกระทิงนู่นครับมิโนทอร์ครับเข้าไปใส่ครับเจอพระราชาจัดการไปแล้วนี่ฮะตัดหางทิ้งไปเลยนะครับเอาครับตอนนี้ดูเหมือนพระราชาจะเหลือคนสุดท้ายครับจะไหวหรือเปล่าโดนซุดเตะเข้าไปแบบนี้นะฮะโอ้การโจมตีระยะไกลช่างได้เปรียบซะเหลือเกินครับพระราชาโอ้แล้วโดนธนูงูแบบนี้นะฮะอ้าวธนูงูหายไปแล้วโอ้แต่พระราชานี่อึดจริงนะอ้าวยังไงครับจะเดินเข้าไปประชิดตัวซุดได้หรือเปล่านะครับพระราชามาแล้วนะครับแทงเข้าไปที่ซุดหนึ่งทีแบบนี้นะฮะสองทีแล้วครับโอ้แต่ซุดยังอึดอยู่นะฮะไอหน่วยธนูงูนี่ก็ยิงใหญ่เลยนะครับโอ้โหปั่นป่วนโอ้โหและสุดท้ายนะครับ พระราชาทนไม่ไหวนะครับโอ้เจองูนะฮะเลื้อยฉกเข้าตัวแล้วออกมาที่ปากแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหนี่ครับเทพซุดเรานะฮะก็ใช้ระยะการโจมตีที่ได้เปรียบนะฮะโจมตีไปหลายทีนะครับ โอ้นะฮะ และอีกคนหนึ่งที่ปั่นป่วนไม่แพ้กันก็เจ้าคนที่ยิงธนูออกไปเป็นงูแบบนี้นี่เองนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้ในรอบนี้นะครับ อ่ะเอาละครับโอ้โหก็ถือว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวกันแบบคร่าวๆกันก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับขอเวลานะครับไปศึกษาเกมนี้ให้แบบละเอียดนิดนึงนะครับว่าวิธีการใช้ mod การเอา mod มาเล่นเนี่ยฮะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเป็นว่านะครับถ้าเกิดว่าศึกษาเสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นคลิปให้น้องๆได้ดูไปพร้อมกันเลยทีเดียวแล้วกันนะครับเอาละครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับพี่สมบอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ